อาชีพนี้ที่จะขอ
อาชีพ
PR ได้
I miss you too ครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของไก่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะไก่ก็เพิ่งเลิกงานนะทุกคนแล้วก็กลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกทุกคนว่าช่วงนี้นะคะของซิดนีย์นะเป็นช่วง vivid นะคะทุกคนคือเทศกาลนี้นะคะ มันจะจัดขึ้นประมาณอาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ประมาณนี้เนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะก็คือจะเป็นการแสดงโชว์ไฟ ตามตึกตามสถานที่ต่างๆในซิดนีย์นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่างๆอาทิตย์นี้นะคะ ไก่จะพาทุกคนไปดูด้วยกันนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมา open another parcel together คือว่าที่ทำงานไก่นะคะ เขาใช้ไม้แบบนี้ทุกคน แต่ว่ามันน่ารักมาก เดี๋ยวจะมาเปิดให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่ามันเป็นหน้าตาแบบไหน แต่ไก่คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงรู้จักอันนี้ดีแล้วนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้ทุกคน เห็นปะทุกคนมันเป็นรูปฟองน้ำยิ้มมาก แกลี่อ่ะเขาชอบใช้เวลาเขาล้างของล้างอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบใช้ที่มันเป็นแบบแท่งๆแบบเนี้ย แต่เราโตมากันแบบ manual ใช่ไหมแบบใช้มือแล้วก็ฝอยขัดหม้อเลยใช่ปะแต่อันเนี้ยที่นี่เขาจะใช้กันแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วไก่ก็เห็นว่าอันเนี้ยมันน่ารักมากทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งมันขัดสะอาดมาก ทุกคนดูดิมันน่ารักมากเลย มันเป็นรูปยิ้มอย่างเงี้ย ดูดิแล้วก็คือแบบตรงนี้นะคะ ก็เอาไว้ใส่แบบใส่น้ำยาล้างจานนะรักลูก บ๊ายบาย Oh my gosh, look at that. โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะไก่ก็กำลังเตรียมเสื้อผ้าของไก่อยู่นะ เพื่อที่จะเอาไปขายที่ตลาดวันพรุ่งนี้นะคะ จากที่คลิปที่แล้วนะคะ ที่ไก่ได้บอกไปว่าไก่กำลังจะย้ายบ้านใช่ไหมก็เลยพยายามจะโละเสื้อผ้าที่ไก่ไม่ใช้แล้ว หรือว่าไม่เคยใส่เลยเนี่ยนะคะ ทุกคนไปขายที่ตลาดวันพรุ่งนี้กันนะคะ เดี๋ยวไก่จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศกันนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคนไก่เตรียมของเสร็จหมดแล้ว มีทั้งหมด 3 ราวด้วยกันนะคะ นี่เป็นพวกกระโปรงกางเกงนะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกแบบเดรส แล้วก็เป็นแบบชุดเซตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไก่จะเอาไปขายพวกนี้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เป็นเสื้อหนาวทุกคนดูดีกำลังแบบดีๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเอาไปขายให้หมดเลยนะ Nice. Ta-da.
You got any
No, I didn't bring a tape. Ta-da. โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะไก่ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ไปขายของที่ตลาดมาวันนี้นะเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ ของทั้งหมดตรงนี้นะก็เป็นส่วนที่เหลือมาจากตลาดนะคะ แล้วไก่นะมีแผนที่จะไปขายของอีกทีวันที่ 22 มิถุนายนนะคะ เกิดว่าเพื่อนคนไหนมาดูคลิปนี้อยู่ก่อนวันที่ 22 นะ อยากจะมาเดินตลาดกันนะคะ ก็มากันได้นะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ไก่กำลังจะมานับเงินนะคะ ว่าวันนี้นะไก่ขายได้ไปเท่าไหร่นะทุกคน ฝากทุกคนมาอุดหนุนร้านไก่ด้วยนะคะ ไม่ได้ไปทุกวีคนะคะ แต่ว่าจะพยายามอัปเดตลงไปในInstagram นะคะ ว่าไก่เนี่ยไปขายของวันไหนบ้างนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะทุกคน
Dish now?
Empanadas.
Are they Mexican?
Yeah,
Yeah, sort of. Argentinian it is, but
Argentina, yeah.
And then,
the dough.
yeah. So you don't actually need to cook the dough first. You're going to cook the dough.
ทำอะไรคะ อร่อยไหมน่ากินจังเลย
Hello.
She said look yummy.
สบายดีไหม How are you?
ได้ครับได้
How are you?
สบายดีไหม Is it ได้ดีดี
สบายดีไหม
D's good อะ
ดีเนาะ
Yeah.
ดีดีครับ
คิดถึงไหม
Yeah.
คิดถึง
คิดถึง She said I miss you.
I miss you too ครับ
ร่วงเลยนะ ร่วงเลย อุ้ยอันตรายมากเลยสีดำโอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ ไก่อยู่กับเพื่อนสองคน เพื่อนๆอาจจะคุ้นหน้าคนใส่หมวกแล้ว
ใช่แล้ว
แต่ว่าขอเบิกตัว ตัวละครตัวใหม่
เบิกตัว
ชื่อคุณครูขวัญนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครูขวัญนะไปทำงานสอนภาษาอังกฤษนะทุกคนเป็นคนไทยที่สอนภาษาอังกฤษชาวต่างชาติ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ไก่ก็พาเพื่อนมาบ้านนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราพยายามที่จะคุยกันข้างนอกแล้วทุกคนแต่ว่าไม่สำเร็จนะ เพราะว่านะคะอุปกรณ์มันไม่
เอื้อมหน่วย
อุปกรณ์ไม่เอื้อมหน่วยก็เลยมานั่งคุยกันที่บ้านเลย ก็เลยมีไอเดียว่าอยากจะมาสัมภาษณ์ครูขวัญนั่งแข็งมากเลย พอดีว่าเพื่อนนะคะทำงานเป็นคุณครูนะ สอนภาษาอังกฤษให้กับชาวต่างชาติในโรงเรียนสอนภาษานะคะ ขวัญเนี่ยอยู่ที่ออสมากี่ปีแล้ว
ประมาณ 5-6 ปีค่ะ ตอนแรกมาเรียนปริญญาโทก่อน
ใช่
ที่ Macquarie University เรียนเกี่ยวกับ Linguistics แล้วก็ TESOL ก็คืออ่ะภาษาไทยก็คือภาษาศาสตร์และการสอน
อืม
เนี่ยตอนแรกอ่ะไม่ได้คิดจะอยากสอนหรอกอยู่ไทยอ่ะเรียนแค่มนุษยศาสตร์อ่ะเอก
เอก
อ่าเอก
เอก
อังกฤษ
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 ไม่ได้แบบว่าเรียนไม่ได้เรียนเป็นครูอ่ะ
ใช่
เพราะคิดตอนแรกไม่อยากเป็นครูละแต่พอว่าหลังพอจากเรียนจบอ่ะเราได้มีโอกาสไปสอนแบบคล้ายๆติวเตอร์
อืม อ๋อที่ไทยเหรอ
ที่ไหน
ที่ไทยที่ไทยแต่เป็นสอนไม่ใช่สอนคนโตนะสอนเด็กแบบอนุบาลประถมอะไร
อ๋อเหรอ ทำไมอยู่ดีๆถึงตัดสินใจมาออสอ่ะ
อยากมาลองแบบว่าใช้ชีวิตต่างประเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะเอามาที่ออสดีกว่าอย่าง
อ่า
เห็นตอนแรกมี
เงี้ย
option ไปอังกฤษทำไมถึงเปลี่ยนจากอังกฤษมานี่
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นอังกฤษอะให้เราได้แค่ปีเดียวก็
อ๋อแต่อยากอยู่เพิ่ม
ใช่ก็คือ master คือปีหนึ่งเสร็จปุ๊บกลับบ้านอย่าง
อืม อ่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เงี้ย มันไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบว่าเออได้ทำงานนะได้ลองใช้ชีวิตหลังจากเรียนจบไง
า
อืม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 
ถูกไหม
แล้วคือตอนนี้ครูขวัญวีซ่าอะไรอะ
อืม
485
ต้องบอกก่อนนะคะว่า 485 คือวีซ่าสำหรับคนที่เรียนจบแล้วได้อยู่ที่นี่ฟรีกี่ปี
ต่อไป อืม
สอง
สองปี
2 ปีแบบฟรีๆเลย แต่ว่าคนที่จะได้วีซ่าตัวนี้เนี่ยต้องเรียนมหาลัยเท่านั้น
ที่จริงต้องเป็นในoccupation
ไม่เออ
list ของ migration ว่าคนที่อยู่ใน
ใช่
list อะสามารถขอ 485 ได้
อ๋
cookery ก็ได
ใช่คุก้
อ cookery
เกอรี่ก็ได้
nurse ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจวีซ่าตัวนี้นะ
อืม
ก็ลองไปศึกษาดูแล้วก็ไปถาม agent ดูได้นะคะ ว่าตอนนี้กฎมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าออสเตรเลียเปลี่ยนกฎแทบจะทุกปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองไปปรึกษาดูได้
อืมใช่
ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจมาในกรณีแบบนี้เนาะทีนี้หลังจากเรียนจบเนี่ยแล้วทำไมอยู่ดีๆมาผันตัวเองมาเป็นคุณครู
เพราะว่ามีโอกาสได้สอนเด็กติวเตอร์นั่นแหละพอเราเรียนมนุษย์อิงแล้วอะพอแบบเราจะต้องเรียนต่ออะมันจะมีทางไปอะไม่ค่อยมากเท่าไหร่
อืม ทุกวันเนี้ยสอนอะวันไหนบ้าง
จันทร์ถึงศุกร์
เข้างานกี่โมงอะ
8:30ถึง2 โมงอันเนี้ยคือโรงเรียนแรกอีกโรงเรียนที่สองคือทำแค่จันทร์อังคารพุธอันนั้นนะจะเป็นเหมือนช่วงคลาสเย็นเริ่ม5 โมงถึง3 ทุ่ม 15
ต้องอยู่ในคลาสจนถึง3 ทุ่ม 15เลยปะ
ใช่หรือว่าจะปล่อยแบบอาจจะปล่อยก่อนสักแบบ10-15 นาทีมันก็ได้อะไรเงี้ย
มันยากไหมที่จะ communicate เป็นภาษาอังกฤษกับเด็กที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยอะ
ก็ยากนะ
ทำยังไงอะ
ต้องพูดแบบอะไรที่มันแบบ basic basic มากๆอะมันไม่สามารถแบบเป็นประโยคได้เพราะว่าเริ่มพอเป็นประโยคเมื่อไหร่เขาจะมองหน้ากันละเพราะมันยาวเกินหรืออะไรแบบนี้ไงหรือไม่ก็ต้องแบบ repeat หลายๆรอบอะ
ก่อนที่เราจะไปสอนได้เนี่ย ทางโรงเรียนอะเขามีกฎเกณฑ์อะไรบ้างสำหรับคนที่จะไปเป็นคุณครู
อย่างแรกก็คือต้องมี TESOL ก่อน
มีดีกรี
ก็คือ ดีกรีที่แบบว่าโอเคเธอจบที่นี่นะอะไรมี CELTA คือเหมือนแบบ qualification สำหรับแบบว่าเป็นครูเนี่ยแหละ
ยากไหมอะเรียนปริญญาโท
ยากแต่ของเนี่ยจะเป็น coursework ซึ่ง coursework ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนแบบ
ไม่มี exam ปะ
ใช่จะไม่มี exam จะเป็นแบบว่า
exam
Research
ใช่
report research อย่างเงี้ยตลอดไม่ได้มีแบบว่า
แล้วก็
final test นะอะไรอย่าง
ไม่มี
อ๋อเหรอ
เงี้ยใช่
เพราะว่า coursework คือไม่มี exam
ว่าจบวีซ่านี้ไปแล้วมีแผนอะไรต่อ
ตอนนี้เหรอ New South Wales อ่ะเขาก็เปิดอาชีพนี้ที่จะขอ
อาชีพ
PR ได้ใช่
ก็เลยมี plan ที่จะขอ PR ที่นี่ well done นะคะขอให้ได้ค่ะสาธุ
ก็เลยมี plan ใช่ สาธุ
ใบประกอบการที่มีนะตอนนี้สามารถสอนเด็กในระดับชั้นไหนได้บ้าง
ก็คืออันเนี้ยก็สอนได้แค่ adult ก็คือคนที่เป็นผู้ใหญ่
เท่านั้นแล้วถ้าเกิดว่า
อืม
student แบบ
เราจะไปสอนเด็กอะ
ไม่ได้เราจะต้องมีอีกอันหนึ่งที่แบบ
เด็กจะต้องเป็น early childhood
early
แล้วถ้าเกิดว่าอย่างไก่อย่างเงี้ยไก่ไม่ได้เรียนปริญญาโทมาเลย
อืม
อือฮึ
แต่ว่าไก่เรียนจบปริญญาตรีมาจากที่ไทยถ้าเกิดวันหนึ่งไก่รู้สึกว่าเอ้ยไก่อยากไปลองสอนภาษาอังกฤษอย่างนี้บ้าง
อืม อืม
ไก่สามารถไปโรงเรียน
TESOL
TESOL ได้เลยใช่ปะ
มี TESOL มี CELTA แล้วก็มี Cambridge
ไก่สามารถลงเรียนได้เลยใช่ปะ
เราเรียนที่ไทยมาได้ปะ
โรงเรียนได้เลยใช
อ๋อ
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าเรามีมาจากที่ไทยแล้วอะก็ไม่ได้
่ แล้วแต่ที่จะพิจารณา
แล้วแต่ที่
ใช่
ใช่
เคยมีคำถามที่เด็กถามมาแล้วเรารู้สึกเชี่ยไม่มั่นใจว่ะ
บ่อยก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาตอบให้
ไป prepare ให้ หรือใช้ resource ในห้องครูเด็กนักเรียนไง
เออใช่อย่างนี้บ่อยว่า
เธอคิดว่าใครตอบคำถามนี้ได้
ใช่
อ๋
เป็นบ่อย เป็นบ่อย
เป็นบ่อยมัน
อ
เป็นบ่อย
มีอยู่แล้วที่
เดี๋ยวว่าเพื่อนคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องไหนอีกนะเม้นบอกกันได้นะคะเดี๋ยวไก่จะมาทำคลิปให้ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูขวัญมีอะไรให้ติดตามไหม
เออ นี่มีอันนี้เพจ
เป็นเพจเกี่ยวกับอะไรครูขวัญตาย
เรียน คล้ายๆไดอารี่ว่ามีแบบไปกินข้าวร้านไหนหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างนี้คือเป็น
ชอบเที่ยวอืม